สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในเกม eFootball นะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปแบบนานมากๆเลยนะครับ หลายเดือนเลย ที่หายไปนี้ไม่ใช่ว่าผมเลิกเล่นนะครับ ผมก็ยังเล่นอยู่ปกตินะครับ แค่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปเฉยๆครับ ก็แรงผมก็ประมาณนี้ครับ 2,000 ที่ 2,000 นี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ว่าสุ่มเจอ D2 D3 นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงรีซีซั่นรีแรงอยู่นะครับ ในสัปดาห์แรก แต่ว่าผมก็เล่นเต็มที่ทุกเกมนะครับ ก็เกมนี้มาเล่นแรงให้ทุกคนดูนะครับ เหมือนเดิมชิวๆนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงไป
Hello, everybody, and welcome to today's match. Nantes.
โอเคครับ เขี่ยเล่นมา ไล่ครับ ไล่ก่อน เฮ้ย ผมว่าเขาก็ตึงนะครับเนี่ย โอเค เราดักได้ครับ เปเล่ ถ่ายพลาดครับอันนี้ โอเค สไลด์ได้ มา แทงมา หาเพื่อนอยู่ โอ้โห ติดบล็อกครับ ถ้าผ่านบล็อกน่าจะไม่เข้านะเมื่อกี้ ผมว่ามันน่าจะเบาไป โอเค ไล่อยู่ ไล่อยู่ นี่ครับ โอ้โห อันนี้ บัฟมาครับ บัฟมาสไลด์ แทง ไปแล้วครับ ลูมินิเก้ ผ่านมา โอ้โห เขาเกี่ยวมา โอเค เขาสวนมา โอ้มีเฟกช็อตด้วย โอเค เรายังได้ เฮ้ย สวยครับ ปีเตอร์เช็ค นี่ผมยังใช้ประตูบูทเดียวอยู่เลยนะครับเนี่ย ปีเตอร์เช็คตัวนี้เหนียวนะ ผมบอกให้ ขอแค่เป็นเช็คเหนียวหมดเลย ลูมินิเก้ครับ มาเอาไงดี หาอยู่ กากะ ดับเบิลทับยิง สูตรมั่วนะครับเนี่ย เฮ้ยโดนดักเฮ้ย บัปเป้ โอเคยังได้ บน มาแล้วกาก้า เปเล่ปัน โอ้โห ได้ไงเนี่ย สงสัยเมมเกินไปครับ โอ้ไม่เข้า มันอาจจะโดนกดดันหรือเปล่า เขาเล่นสั้นนะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเขาใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยมีแบบ run and chip ด้วยเนี่ย เอาอันนี้นึกว่าจะเสียบอลโอเคยังได้อยู่ มาปาเป้ โอ้ยหลงกดอันนี้ไปแล้ว double touch เมื่อกี้ถ้าแทงช่องมาบัปเป้น่าจะเข้านะเนี่ย แบบหลุดเลยอะครับเมื่อกี้เนี่ยโหหมดครึ่งแรก เสียดาย โหเรายิงไป3เลยนะครับไม่ตรงกรอบเลย มาเปลี่ยน super sub ลงมา คลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะครับ
And this is a
ไม่มี super sub นะครับเนี่ย
you know that you'll be able to
เอ้ยไม่ใช่ไม่มีเกเรตเบลนะครับ
broadcast live on our club's FM station.
ก็ ผมก็ได้มาหลายตัวเลยครับ หลังจากที่ ลงคลิปนั้นไปหลายเดือน มาเรามาดูครึ่งหลังต่อ
Substitutions taking place.
เบลเคลียร์ เพเล่ แทงมาบัปเป้ double touch ปัน โอ้โห นิดเดียว อันนี้บีด curler นะครับเนี่ยบีด curler แบบ เบาๆมันเลยเป็นแบบนี้ เฮ้ยเขาเปิดเกมลุก กาก้าไล่เลยครับ เปเล่แทงขึ้นบนไปบาเบ้ ปัน โอ้โห เอ็มบัปเป้ฮะ ประธาน อย่างสวยครับลูกนี้ มาครับได้นำก่อนเลยครับผม เขาเล่นมาครับบัปเป้ มีเขาม้วนจาเมา เฮ้ยร้านแอนชิปนี่ไงโอ้เขาได้อยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยดูยัด มี fake shot โอเคเรายังได้ไปเราสวนนะครับ 1 2 3โอ้โหไม่หลุด link up นะครับ link up แทงขึ้นมา โอเคเอาไป เบเล่ เบลแทงมาแล้วกาก้า โอ้โห กาก้า double touch แล้วปั่นไปอย่างสวยครับลูกนี้ มาก็ 2-0 แล้วนะครับก็ โล่งใจขึ้นนิดหน่อย เจอ D2 D3 ผมก็เล่นเต็มที่ตลอดนะครับ ว่าตอนแพ้ทีก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมว่า เฮ้ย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  โอ้โหไม่โดน โอเคครับเรายังนำอยู่ไม่เป็นไรนะครับ เปลี่ยนตัวเลยนักเตะหอมหมดแล้ว ปาตินี่ ลูนี่ มา หมูพิวนะครับหมูพิวเวนลูนี่
Number 6, number 9,
แทงขึ้น
Number 23,
ลูนี่ โหจะไปเอง ติดนะครับ
Number 17,
ซาก้า
Number 22, Vitinha. Coming on the field, number 5, Bukayo
1 2 3 ไป ลิงอัพ มาบัปเป้ ส่งให้ลูนี่
Number 13, Firmin. Number 34,
ปัน โอ้โห เวลูนี่ สุดไปหน่อยตัวนี้สุดยอด เก่งใช้ได้เลยนะครับถ้าใส่ double touch ผมว่า ถึงแม้คนอาจจะบอกว่าแบบมันไม่เก่ง แต่ว่าผมว่ามันใช้ได้นะครับ โอเคหลุดไหมเนี่ย มา ลูนี่ หมุน โอ้โห อันนี้ บ้ายิงไปเลยครับอันนี้ ไม่ไหว เขาไม่เล่นสั้นแล้ว อ้าวกำลังจะบอกว่าเขาไม่เล่นสั้นละเล่นเหมือนเดิมแค่ไม่ได้เรียกนักเตะลงมา ภาพสวยขึ้นนะครับเนี่ย
Minutes has been indicated.
eFootball เนี่ย มาลูนี่ ไม่ได้เปิด high นะครับเนี่ยผมเปิด standard โทรศัพท์ผมไม่ไหวละ iPhone 11 ลูนี่แทงมา เบลไม่ได้ยิงเลยเกมนี้ ปาตินี่ซัด ปาตินี่ฮะอย่างโหด สุดไปหน่อยครับตัวนี้เอาเขาออกเลย ครับผมโอเคครับก็จบกันไปแล้วครับกับการเล่นแรงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ